มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ โอ้ยอะไรเสียหนุ่มเนี่ย เสียหนุ่มส่งอะไรมาให้น่ะ โทรหาคุณเปียกเลย อะไรวะ โทรให้นาง ผมไม่ได้หลงทางแม่ อย่างนี้เนี่ย09ยังวะ อย่างเนาะ โอ้เท่าแก่ตัวนี้ไหมเสียหนุ่มปะนะ เสียหนุ่มไปใส่อะไรเนาะบ้านนี้ นะครับผมก็ จะไปใส่ของนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับ ลงปูนเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ใส่มาเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็ จะไปใส่งานไปต่อนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะ จะได้ลงหรือจะได้ตกค้างนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจ ร้านประจำครับ นี่แหละครับ การทำงานของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลงเสร็จก็จะไปหาใส่ของนะครับ ที่ใส่ก็จะอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละครับ ไม่ได้วิ่งไปแบบ ข้ามจังหวัดแบบ ของคันอื่นนะ แบบของ คือยังบริษัทอื่นในพี่นานะครับ แบบมันไม่ได้ล่องของจริงนะ แบบ งานพวกผมนี่มันงานแบบ งานเด็กน้อยเขาทำกันครับ <laughs> พวกเขาเจ้าแลนพูนคือนี่คุยกันกับพ่อใหญ่ อย่างแลนพูดนะแม่ ไอ้จันทบุรี แม่สายแม่สอดอีหยังหมดอ่ะโอ้โห เนาะ ผมบ่ไปน้ำดอกแง่เนาะมันไก่โบดเนาะ ผมได้เท่านี้แหละครับผม ออกจากบ้านไม่ได้หรอกครับสนอ ไม่อยากไปไกลครับผม ถามว่าไปได้บ่กัน ฝีมือผมมันยังไม่ถึงขั้นนั้น นะครับ มันยังไม่ถึงล่องขั้นเทพนะ อันนี้เขาเรียกล่องแบบเด็กๆของพวกผมอะล่องธรรมดาล่องเด็กๆ <laughs> งานแบบเนี้ย นะครับ ไม่อย่างน้อยนี่เนาะแป๊บนึงครับผม วางในหัวนะ
อยู่ไสอ้าย
กำลังจะไปใส่แป้งแล้ว
คุณลั่งบ่
แมน
แล้วอยู่ไสอ่ะเดี๋ยว
อยู่ไหนน่ะ
อยู่สมเด็จก็สิถามอ้ายว่ารถหลายบ่ซั่นเด้เป็นไปบ่
ผมมีรถจากคัน
ฮะ
ผมมีรถจากคันมีสอนคันเดียว
ใส่ลงมืออื่นบ่
บ่มีดอกลงมืออื่นน่ะ หายาก
นี่เฮ้ยหาว่า
โอ้ยมื้อนี้วันหยังเหรอ มื้อนี้วันศุกร์ หายากงานลงวันเสาร์ทุกมื้อเนี่ย บอกเลย <laughs>
เอ้ยสิบ่ได้เข้าบ้านบ่หั่นนะ
หายากหายาก
ยังไปก็ได้ก็
มีแต่แกลงพุ่นละอาทิตย์หน้า
ไอ้อยู่ไส
ว่าสิไปใส่ไว้แต่เนี้ย
ยังสิกลับบ้านบ่
จังสิกลับบ้าน มื้อนี้วันศุกร์แม่ ไปไถนาซะก่อน
โอ้ยไปไถนาซิ
งาน พอดีผู้เฒ่าสิได้ไปไถกบมันซั่นเนี่ย
เดี๋ยว
เขาก็สิกลับบ้านเดี๋ยวเอารถ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำพอดีล่ะ มาบ่ได้มาพี่บ่
เบิ่งก็ได้บ่คือก็สิหาใส่บางนอกบางหน้าทางบ้านดอก
เอากันมีงานอยู่รอบ้านก็บ่มาแล้ว
เพราะซั่นก็สิไปวันเสาร์ไปใช้วันอาทิตย์แบ่งซั่นนะ
มันบ่มีดอกลงมาให้มื้ออื่นน่ะ
จับโม่บ่
บ่ต้องถามไผก็ได้
ให้จับโม่บ่
confirm ไปเลย
อ่ะ
เพราะเมื่อวานนี้มันมี ถามพ่อใหญ่อ้วนนั่นน่ะมันมี11คัน11คันที่จะได้ลงพรุ่งนี้พ่อใหญ่อ้วนระหว่าง ที่ต่อรถเนี้ยไปลงคลองเตย ที่พวกใส่เมื่อวานเนี่ย ก็เลยคิดว่ามันบ่มีนะมื้อนี้จังได๋ก็บ่มีดอก อัน มีนะสอนเราก็ตื่นรือร้นกว่านั้น อันนี้
เราเดี๋ยวเปล่าเด้
นะสอนเราแบบธรรมดาอยู่ไหม <laughs> ลงแล้วแต่
ลงแล้วแล้วไอ้อยู่สมเด็จหวยเพิงติ
เหยียบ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 
บ่เหยียบดอกคือหาใส่บ้านของฉันบ้านเสาจังสิไป
คันมันมีงานอยู่คันมันมีงานอยู่บ้านก็บ่มาก็ได้มันหลายมือโพด
ก็สิสวน นั่นแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านหาเฮ็ดเวียกก่อน
หาเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ
หาไถนารับจ้างก่อนนั่น
ว้าย
บ่ได้ค่า กับข้าวยามมื้อแลง บ่ได้เอาเงินเก่าไปหาซื้อกิน
คืออยู่คืออยู่
แต่ตัวไปนอนตกค้างเขาก็เอาเงินน้องมาซื้ออีกเด้ แต่เขาไปอยู่บ้านยังว่า หาได้มื้อละ200 300ก็ยังว่า มื้อแลงแก้เบียร์ก็บ่ได้เสียหายนี่ถือว่าหาได้อยู่อะ
มันบ่จุกดิ
บ่ได้จกไหม ถือว่าหาได้เอามากิน <laughs> แต่ละมาถ่ายคลิปอยู่
ครับผมครับครับ
ครับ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  โอ้รถเสียวุฒิครับ โอ้ยคืออย่างนี้หน่อยแต่ว่า รถเสียวุฒิครับ เสียวุฒิหลัก18คือ นี่แหละครับลงของแล้วกันโทรหากันโทรถามกันนะครับ โทรถามไถ่กันว่าไปใส่อะไรอะไรยังไงนะครับ เสียวุฒิเมื่อกี้นะอย่าไปใส่บรบือ ไม่ผู้สาวพี่น้อง มาพูด โอ้โปงเปิดเลยรถไหม นะครับ ผมก็จะไปใส่ที่เดิมนี่แหละครับ แต่ มันไม่น่าจะมีลงพรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็นงานตกค้าง นะครับไปใส่รอลงวันจันทร์นะครับ พอดี เขาอยู่ทางกาฬสินธุ์แล้วนะครับเมื่อกี้ นะครับ เขาเลยโทรมาถามกันถ้าบ่มีนั่นเขาก็ใส่อยู่บ้านหมดแล้วนะครับเขาบ้านหาเหตุการเหตุงานเจ้าของอยู่บ้าน เฮ็ดเวียกนะครับ อย่างเมื่อกี้ แกก็มีแบบ รถไถนะครับแกซื้อรถไถ แล้วแกเห็นผมได้เนี่ยแกเห็นผมซื้อแกก็เลยซื้อน้ำเดี๋ยวนี้แกจะเอารถเกี่ยวครับ <laughs> เดี๋ยวรถเกี่ยวคือผมเหรอพะนะ โอ้มีคนแบบคิดเหมือนผม แบบ อยากได้เหมือนผมคิดเหมือนผมก็มีหลายคนอยู่ตัวนี่วะ <laughs> นึกว่ามีแต่ข่อยคิดอยู่ผู้เดียว เสียนำก็คิดเหมือนผมไปเอารถเกี่ยวมาแล้ว <laughs> เสียนำ พ่อต้องให้รถล่องแล้วกัน เดี๋ยวเสียน้ำสิซื้อสิเอารถดำมาเนี่ย แต่ไปแก้เขาเกี่ยวแล้วก็แก้ให้เพิ่นพร้อม ได้เงินหลายกว่าเขาอีกว่าท่าน เสียก่อนก็ มาตามผมอีกนะครับน้องก่อน โอ้หลายคนอยู่ครับที่เห็นแบบผมอ่ะ <laughs> บ่น่าเชื่อว่าเจ้าของเป็นตัวอย่างให้คนได้ <laughs> โอ้ยจากเด็กน้อยดมกาวเนาะพี่น้องเอาง่ายๆเลยเปรียบเทียบกันว่า จากเด็กน้อยดมกาวแต่ผมไม่เคยดมนะ <laughs> บอกก่อน ผมไม่เคยดมเลย อันนี้เปรียบไปฟังซื่อๆนะครับ จากใช้ชีวิตแบบ เครื่องหนึ่งติดคุกแล้วชีวิตอ่ะ อีกเครื่องหนึ่งอยู่นอกคุกอีกเครื่องหนึ่งอยู่ในคุกแล้ว นะครับ กลับมาทำแบบ มาเป็นตัวอย่างให้คนว่ารู้สึกภูมิใจเจ้าของจังเลย <laughs> <laughs> ซ้ำนี่ว่าท่านได้เคืองเขาดอกดิ ซ้ำนี่เจ้าว่าท่านได้เคืองข่อยดอกเลยเนี่ยนะครับโอ้แต่ผมก็ภูมิใจตัวเองนะทำได้แค่นี้แกถือว่า ผมก็ว่ามันผมมาไกลแล้วล่ะ <laughs> นะครับ อุตส่าห์แบบ โอ้ เก่งจากเด็กน้อยดมกาวหรอไป จากคนที่แบบไม่รู้อนาคตตัวเองนะครับ แต่ทุกวันนี้แบบโอ้ วางแผนไว้แบบอย่างดีอยู่แหละชีวิตอ่ะ บ่รู้ว่ามันที่เป็นไปตามห้อยวะ นะครับ ถ้ามันเป็นไปตามรอยก็ มันก็เข้าเป้านะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จ บ่สำเร็จดอกพี่น้องนะครับ ตราบใดที่ยังแบบมีความอยากได้แล้วก็ มีความโลภมีความอยาก มีความแบบทะเยอทะยานไปอยู่นะครับ ยังไงมันก็ไม่หมดเป็นหรอก เดี๋ยวก็อันนี้เบิดก็อยากได้อันนั้นอันนั้นเบิดก็อยากได้อันนี้อันเป็นอย่างนี้นะ มันต้องคือยังข้าเจ้าแบบ ได้ซ้ำนี่แล้วก็พอแล้วไปบ่ต้องเอารวยก็นี่แล้ว เอาแบบ พอมีพอใส่พออยู่พอกิน นะครับที่ข้าเจ้าเฮ็ดอยู่ ก็ถือว่า นั่นแหละคือประสบผลสำเร็จเนาะ แต่ว่ากันเฮ็ดได้อย่างนั้นผมว่าไปบวชตอนเลี้ยว <laughs> แบบบ่อยากได้อย่างอีกเลย ไม่ได้นะครับ คือเอามาแล้วมันต้องหาต่อไปนะครับ เอานั่นเอานี่นะครับ เป็นหนี้ตามเมียมัน <laughs> เป็นบ้านเขาว่าเป็นหนี้ตามเมียมัน <laughs> หนี้ตามมันหาได้อยู่ครับพี่น้องบ่ย่านดอก นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นของเราเดี๋ยวท้ายเพิ่งครับว่ามันจะได้ไปต่อหรือว่า จะได้รอลงวันจันทร์นะครับหรือว่าจะ เข้าบ้านหรือจะไปยังไงเดี๋ยว จะทำคลิปให้ดูอีกต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมโอ้ยเสียงแหบเสียงแหบ เสียงยืดใสเสียงสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง